แมวถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่คนนิยมนำมาเลี้ยงมากที่สุดในโลก ซึ่งค่าตัวของแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีความแตกต่างกันไป และในคลิปนี้ผมจะพาไปพบกับ เก้า อันดับสายพันธุ์แมว ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก Let's go Let's go นี่คือแมวที่มีหูไม่เหมือนกับแมวทั่วไป น้องก็คือ American Curl น้องเป็นแมวที่มีต้นกำเนิดมาจากแมวธรรมดาทั่วไปในแคลิฟอร์เนีย แต่เนื่องจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม จึงทำให้น้องมีหูที่ม้วนผิดปกติ ซึ่งมีลักษณะม้วนงอไปด้านหลัง และก็กลายเป็นแบบนั้นมาจนถึงปัจจุบัน น้องเป็นแมวขนาดกลาง ตากลมโต มีขนทั้งแบบสั้นและแบบยาว เป็นแมวที่เล่นขี้ เฮ้ยขี้เล่นฉลาดและเป็นมิตรกับสัตว์อื่นๆ มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบหก ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นนะนะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู จุดเด่นของน้องเลยก็คือโดยธรรมชาติเนี่ยตั้งแต่เกิดหูจะตั้งตรง แต่พอผ่านไป สองถึงสิบ วันหูจะค่อยๆงุ้มไปด้านหลังเดียวมาก โดยราคาค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง หกหมื่น บาทเลยทีเดียว นี่คือแมวที่มีขนดูหรูหราหมาเห่ามากที่สุดพันธุ์หนึ่งเลย น้องก็คือ Russian Blue ตามชื่อเลยฮะ น้องเป็นแมวที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศรัสเซีย มีรูปร่างที่ผอมเพรียว หูตั้งตรง มีดวงตาเป็นสีเขียวอ่อน มีอายุเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ ปี เป็นแมวที่รักความสะอาด ฉลาดเรียนรู้ไว และไม่ค่อยส่งเสียงร้องอะนะ อาจจะบางตัวก็ได้นะ มีจุดเด่นที่สีขนที่มีสีเทาเงิน แต่บางตัวอาจจะมีโทนสีฟ้าเงินด้วยนะ ขนมีความสั้นแต่หนาถึงสองชั้น เรียงสวยดูเรียบร้อย เวลาสัมผัสจะให้ความรู้สึกที่นุ่มนิ่มเหมือนตุ๊กตาเลย โดยราคาของเจ้าน้องเหมียว Russian Blue เนี่ยที่อยู่ที่ สองหมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะหรูหราหมาเห่า และนี่ก็คือ Scottish Fold Scottish Fold มีต้นกำเนิดมาจากประเทศสกอตแลนด์ โดยในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง มีแมวตัวสีขาวตัวหนึ่งที่มีหูพับลง ซึ่งมันเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในแมวทั่วๆไป ทำให้เป็นที่น่าสนใจให้กับนักเพาะพันธุ์ และได้ทำการพัฒนาโดยการผสมพันธุ์กับแมวพันธุ์อื่นๆ จนกลายมาเป็นที่นิยมในหลายประเทศ น้องเป็นแมวขนาดกลาง มีรูปร่างกระชับ มีทั้งขนสั้นและขนยาว ดวงตากลมโต ช่วงคอจะสั้น มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปี มีเอกลักษณ์โดดเด่นตรงหูที่จะพับลงมาด้านหน้า ทำให้ใบหน้ามีลักษณะกลมคล้ายกับโดราเอมอน น้องเป็นแมวที่มีนิสัยรักสงบเรียบร้อยชอบอยู่กับเจ้าของมีความขี้อ้อนละมั้ง แต่ก็ขึ้นอยู่กับบางตัวนะ บางตัวอาจจะนิสัยตรงข้ามทั้งหมดเลยก็ได้นะ โดยราคาค่าตัวของเจ้าน้อง Scottish Fold เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทไปจนถึง สองแสน บาทกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือเปอร์เซีย นี่เป็นแมวที่มีความดั้งแมวพอสมควร น้องเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดมาจากแถบเปอร์เซีย ซึ่งอยู่ภายในประเทศอิหร่านในแถบตะวันออกกลาง น้องมีลำตัวที่ป้อม เตี้ยขาค่อนข้างสั้น มีตากลมโต และมีสีตาที่สดใส มีขนที่ยาวและหนานุ่ม มีใบหน้าที่แบน มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี น้องมีนิสัยที่สุภาพเรียบร้อย ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยขี้สงสัยเหมือนแมวพันธุ์อื่นๆ ชอบความสงบและไม่ค่อยส่งเสียงร้อง และเนื่องจากน้องเนี่ยเป็นแมวพันธุ์ที่มีขนค่อนข้างยาว ดังนั้นต้องดูแลค่อนข้างเยอะในเรื่องของการดูแลขนนะนะ โดยราคาค่าตัวของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น บาท ไปจนถึง สองแสน บาทเลยทีเดียว และนี่ก็คือแล็กดอร์นี่เป็นแมวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแมวที่รักสงบมากที่สุดในโลก น้องเป็นแมวที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอเมริกา โดยเกิดจากการผสมพันธุ์กันของแมวเปอร์เซียกับแมวพันธุ์เบอร์แมนจึงเกิดมาเป็นพันธุ์แร็กดอร์น้องเป็นแมวที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่กว่าสายพันธุ์แมวธรรมดาอื่นๆทั่วไป มีลำตัวที่ยาว แต่มีลักษณะอ่อนช้อย มีขนที่ยาวปานกลางไปจนถึงยาว และมีความหนานุ่มเหมือนกับไหม มีดวงตาสีฟ้าเท่านั้นที่จะถือว่าเป็นมาตรฐานของพันธุ์แร็กดอร์ที่แท้จริง มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี น้องมีลักษณะนิสัยที่ดีและอ่อนโยน ไม่ค่อยสนใจและขี้สงสัยอะไรมาก เข้ากับคนได้เป็นอย่างดี มีความเชื่องและไม่ห่วงตัว ยอมให้จับให้ลูบให้อุ้มให้กอดโดยไม่ขัดขืน แบบนี้ค่อยสมกับชื่อที่แปลว่าตุ๊กตาของน้องหน่อยนะ โดยราคาค่าตัวของเจ้าน้องแร็กดอร์เนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทไปจนถึง สองแสน บาทเลยทีเดียว และนี่ก็คือสฟิงค์นี่คือแมวที่ไม่มีขนเหมือนกับแมวพันธุ์อื่นๆทั่วไปนะ น้องเป็นแมวที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศแคนาดา มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี น้องเป็นแมวที่มีรูปร่างผอมเพรียว มีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนและมีความคล่องแคล่ว มีดวงตาโตใบหน้าทรงสามเหลี่ยมและมีหูที่ค่อนข้างใหญ่ เป็นแมวที่มีขนน้อยมาก จนแทบมองไม่เห็น ไปจนถึงขั้นที่อาจจะไม่มีขนเลยนะนะ จึงทำให้เห็นผิวหนังที่มีรอยย่น น้องเป็นแมวที่มีความฉลาด ขี้เล่น ขี้อ้อน มีความดื้อพอตัว เป็นแมวที่ชอบความอบอุ่น เพราะว่าไม่มีขนก็เลยต้องการความอบอุ่นมากกว่าแมวทั่วไป โดยราคาค่าตัวของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาท ไปจนถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะนะ และนี่ก็คือเบงกอลนี่เป็นแมวที่มีลวดลายต่างจากแมวธรรมดาทั่วไปนะน้องเป็นแมวที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบหก ปี มีลักษณะลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่และแข็งแรง มีดวงตาที่กลมและโต มีสีตาที่เป็นสีเขียวและสีทอง มีขนที่สั้นหนา และมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ โดยมีจุดเด่นที่ลายขนที่จะมีลายจุดหรือลายหินอ่อนทำให้ดูคล้ายกับเสือดาว น้องเป็นแมวที่มีความฉลาดมาก เรียนรู้ได้ไว เป็นแมวที่ค่อนข้างดีดและมีความกระตือรือร้นมาก ชอบในการปีนป่ายแล้วก็วิ่งไล่ และยังเป็นแมวพันธุ์ที่ชอบเล่นน้ำซึ่งผิดปกติกับแมวทั่วไปที่ไม่ชอบน้ำ สามารถเข้ากับคนได้ดี มีความเป็นมิตร ถึงแม้ว่าน้องจะคล้ายกับเสือดาวนะ โดยราคาค่าตัวของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท ไปจนถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียว และนี่ก็คือสวาน่า นี่เป็นแมวที่มีลักษณะแปลกที่มีความคล้ายกับแมวป่ามาก น้องมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี น้องมีลักษณะตัวที่ค่อนข้างใหญ่กว่าแมวปกติทั่วไป มีรูปร่างที่ผอมเพรียว มีขาที่ยาวและสูงกว่าแมวทั่วไป มีใบหูที่ใหญ่และก็ตั้งตรง มีจุดเด่นที่ลายขนที่จะมีความคล้ายกับเสือชีต้า น้องเป็นแมวที่มีนิสัยขี้เล่นและมีพลังงานที่ค่อนข้างสูงมาก มีความฉลาดสามารถฝึกได้ เป็นแมวที่รักเจ้าของมาก แต่ก็ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า ถ้าคนแปลกหน้าเข้าไปใกล้เนี่ยอาจจะโดนน้องแยกเขี้ยวใส่ก็ได้นะ โดยราคาค่าตัวของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสน บาทไปจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนกันเลยทีเดียวนะ <laughs> และนี่ก็คืออาชีล่า นี่เป็นแมวที่มีราคาแพงที่สุดในโลก น้องเป็นแมวที่ถูกคิดค้นผสมพันธุ์โดยบริษัทแคลิฟอร์เนียไบโอเทคในอเมริกา ที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมวป่าแอฟริกันกับแมวเสือดาวเอเชีย มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสอง ปีถึง ยี่สิบ ปี น้องเป็นแมวที่มีขนาดใหญ่กว่าแมวปกติทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ซึ่งสามารถหนักได้ถึง สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัมเลยอะเด้อ แต่ถึงอย่างนั้นน้องก็มีร่างกายที่เพรียวและแข็งแรงมาก มีจุดเด่นเลยก็คือที่ลวดลายที่แปลกตาของน้องเนี่ย ซึ่งจะมีความคล้ายกับแมวป่าทำให้ดูดุดันน่าเกรงขาม แต่รูปร่างภายนอกของน้องเนี่ยจะต่างจากนิสัยนะ แล้วน้องเป็นแมวที่เป็นมิตร ฉลาด ขี้เล่น เข้ากับคนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเจ้าของ แต่สำหรับคนแปลกหน้าเนี่ยน้องอาจจะยังระวังตัวและไม่ให้เข้าใกล้ โดยราคาค่าตัวของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ ล้านบาทไปจนถึง สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะ <laughs> ทั้งนี้ก็เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นแมวพันธุ์ที่หายาก โดยเพาะพันธุ์ได้เพียงปีละ ห้า ตัวเท่านั้น ขอบคุณที่รับชมรักทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บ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 